สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับผม ในงวดประจำวันที่ 4 พฤษภาคม 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม สำหรับแนวทางเม็ดเดียวแอดมินไม่ได้ลงนะครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับผม แอดมินลงไม่ทันนะครับผมติดธุระนะครับผม สำหรับวันที่ 4 นะครับผมชอบก็ค่อยตามนะครับผม แอดมินจะให้อยู่ที่ 4 นะครับผม สำหรับตัวเด่น มีเข้ามีหลุดนะครับผมสำหรับแนวทาง 4 จะมี 40 41 42 43 44 45 46 47 48 แล้วก็ 49 สำหรับสายเบิ้ลนะครับผม 11 22 33 44 แล้วก็ 55 สำหรับ 3 ตัวนะครับผมจะมี 340 541 846 แล้วก็ 143 นะครับผม สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมมี 41 42 43 45 46 แล้วก็ 47 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆ ปังๆ นะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ